You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
กลับมาอยู่กับ Tom Rider อีกครั้งนะครับ วันนี้คงพูดถึงรถอะไรเป็นไปไม่ได้นะครับ นอกจากรถที่หลายๆคนรอคอยเป็นเวลายาวนานอย่าง Forza 750 ที่เปิดตัวครั้งแรกในเดือนตุลาคมปี 2020 โดยใช้การออกแบบและใช้เครื่องยนต์ที่มีความคล้ายคลึงกับเจ้า Honda Integra ผสมผสานกับ X-ADV 750 แต่มีการปรับจูนและเสริมเพิ่มความสบาย เน้นการขับขี่สไตล์สปอร์ต เหมาะกับการขับขี่ในสไตล์นักเดินทางที่เน้นทางดำเป็นหลัก ในระยะเวลาเกือบ 3 ปีที่ผ่านมา Forza 750 ได้วางจำหน่ายกันอย่างแพร่หลาย ในหลาย ๆ ประเทศในโซนยุโรป โดยเฉพาะประเทศอิตาลีที่เป็นจุดเริ่มต้นของรถในตระกูล Forza จากค่ายปีกนก มาถึงในปี 2023 ด้วยกระแสตอบรับในรถ Forza 350 ของไทยที่ทำยอดขายได้อย่างถล่มทลาย และเสียงเรียกร้องจากผู้ใช้รถถึงความต้องการที่จะให้วางจำหน่าย Forza 750 ในไทย ก็เริ่มเป็นผลเมื่อมีการบอกเป็นนัยๆจากทาง Honda ว่าจะมีการเปิดตัวและวางจำหน่ายผ่านทางอินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่าน ที่บินไปทดสอบและโปรโมทรถรุ่นนี้กันถึงประเทศอิตาลี วันนี้ผมเลยจะขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับเจ้า Forza 750 ที่จะเข้ามาวางจำหน่ายในประเทศไทยในปีหน้ากันครับ ว่ามีคุณสมบัติอย่างไร Honda Forza ปี 2024 ยังคงดีไซน์ในตัวรถเป็นแบบฉบับเดิมเมื่อ 2 ปีที่แล้ว กับไฟหน้า LED คู่ที่มาพร้อมกับ LED Daytime Running Light เป็นเส้นสายใต้โคมไฟหน้า Forza 750 ใช้เครื่องยนต์ขนาด 745 cc 4 จังหวะ 8 วาล์ว SOHC ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุด 57.7 แรงม้า ที่ 6,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 69 นิวตันเมตร และส่งกำลังขับเคลื่อนผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ DCT หรือระบบ Dual Clutch 6 Speed เฉกเช่นเดียวกับ X-ADV 750 ในส่วนของความจุถังน้ำมันให้มาถึง 13.2 ลิตร รองรับการใช้น้ำมัน E10 ขึ้นไป โดยอัตราบริโภคน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ 27.8 กิโลเมตรต่อลิตร หากเติมเต็มถังจะวิ่งได้ประมาณ 370 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการเดินทางในเมือง ในส่วนการขับขี่มาพร้อมกับคันเร่งไฟฟ้า ที่ให้รูปแบบการขับขี่ถึง 3 รูปแบบ ทั้งโหมด Standard Rain และโหมดสปอร์ต และยังเพิ่มเติมในส่วนของโหมด User ที่ผู้ขับขี่สามารถปรับแต่งตั้งค่าได้ตามความต้องการของตนเอง ระบบกันสะเทือนส่วนหน้ามาพร้อมกับโช้คอัพโชวะขนาด 41 มิลลิเมตรแบบหัวกลับ upside down ระยะยุบ 120 มิลลิเมตรสำหรับส่วนท้ายให้ระบบกันสะเทือนแบบ monoshock ที่มาพร้อมกับสวิงอาร์มอลูมิเนียมแบบ Pro-Link หรือกระเดื่องทดแรง ระยะยุบ 120 มิลลิเมตรเช่นเดียวกัน เพื่อรองรับการขับขี่อย่างนิ่มนวล ระบบเบรกล้อหน้าเป็นดิสเบรกคู่นิชชินขนาด 310 มิลลิเมตรพร้อมคาลิปเปอร์เบรกแบบ radial mount ปั๊มเบรก 4 pot เบรกหลังเป็นดิสเบรกเดี่ยวขนาด 240 มิลลิเมตรปั๊มเบรก 2 pot และมีระบบ ABS กันล้อล็อกทั้งหน้าและหลัง ล้อหน้ามีขนาด 17 นิ้ว ล้อหลังขนาด 15 นิ้ว ซึ่งเป็นล้อ tubeless ไม่มียางในเช่นเดียวกับใน Forza 350 ในส่วนของจอแสดงผลเป็นจอสี TFT ขนาด 5 นิ้ว ซึ่งในรุ่นปี 2024 มีการอัปเกรดเป็นจอแสดงผลรองรับระบบสัมผัส สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ รองรับการสั่งการด้วยเสียง รองรับระบบนำทาง และการควบคุมการทำงานผ่านแอปพลิเคชัน Honda Road Sync มาถึงมิติของตัวรถ มีความสูงในตำแหน่งคนนั่งจากเบาะถึงพื้น 790 มิลลิเมตร และมีระยะ ground clearance อยู่ที่ 135 มิลลิเมตร ซึ่งก็ถือว่าระยะใต้ท้องรถเท่ากับรุ่นน้องอย่าง Forza 350 เลยก็ว่าได้ น้ำหนักรถโดยรวมอยู่ที่ 235 กิโลกรัม ตัวน้ำหนักเองถือว่าเบากว่า X-adv 750 อยู่ 1 กิโลกรัมเลยทีเดียว นอกจากนี้หากพูดถึงสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีมาให้เพิ่มเติม นั่นคือระบบกุญแจ smart key ที่สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์เพียงแค่กดปุ่มด้วยการสัมผัสเท่านั้น ช่องเก็บของใต้เบาะขนาด 22 ลิตร ที่สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้ 1 ใบ และยังเพิ่มช่องเสียบ USB มาให้อีก 1 ช่อง นอกเหนือจาก USB Type C ที่ติดตั้งอยู่ในส่วนของคอนโซลหน้า สำหรับในรุ่นปี 2024 นี้ ชุดสีรถที่วางจำหน่ายในฝั่งยุโรป จะมาพร้อมกันทั้งหมด 4 สีประกอบด้วย Matte Ballistic Black สีดำด้าน Candy Chromosphere Red สีแดง Matte Jean Blue สีน้ำเงินด้าน และ Iridium Grey Metallic สีเทา ราคาวางจำหน่ายในฝั่งยุโรป เปิดตัวที่ 1499 ปอนด์ ซึ่งคาดว่าถ้าหากรถ Forza 750 เข้ามาวางจำหน่ายในประเทศไทยในปี 2024 ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 4.5 แสนบาทขึ้นไป ซึ่งก็ถือว่าสูงกว่า X-adv 750 อย่างแน่นอน ทั้งหมดนี้ต้องรอติดตามในงาน Motor Expo ในปีนี้อีกครั้งสำหรับความชัดเจนในวันวางจำหน่าย ซึ่ง Forza 750 ก็ถือเป็นอีกหนึ่ง segment ที่น่าสนใจ จากผู้ขับขี่ Forza 350 ที่ต้องการเน้นความสะดวกสบาย ในการเดินทางมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะได้ตัดสินใจอัปเกรดกันนะครับ หากมีความคืบหน้าอื่นใด ผมจะมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งครับสำหรับใครก็ตามที่ชอบคลิปแนวนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมข้อมูลข่าวสารในวงการยานยนต์ในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ